ไปดูประเมินสถานการณ์ภาพรวมของน้ำหลังจากเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้จับในแต่ละจุดที่ยังวิกฤตอยู่มารายงานให้ทราบกันแล้วนะคะไปดูทางด้านของเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสทนช คุณสมเกียรติประจำวงนะคะท่านก็อธิบายว่าตอนนี้หน่วยงานย่อยคือกองอำนวยการน้ำแห่งชาติกอนชกอนชเนี่ยได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำแบบเร่งด่วนรายชั่วโมงนะคะปริมาณน้ำในสี่เขื่อนหลักลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็พบว่าเขื่อนภูมิพลยังมีปริมาณน้ำไม่มากนักคือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ของความจุเขื่อนสิริกิติ์มี สี่สิบสาม นะแควน้อยอันนี้เยอะหน่อย แปดสิบห้า แล้วก็ป่าสักชลสิทธิ์ก็คือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะระดับน้ำในเขื่อนแม่น้ำป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยก็ในเขื่อนป่าสักเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเขาก็ติดตามตั้งแต่ที่ลบที่กำแพงกำแพงเพชรก่อนนะคะ
อืม
บอกว่าสถานการณ์แม่น้ำปิงที่กำแพงเพชรแล้วก็ที่นครสวรรค์เนี่ยส่งสัญญาณดีขึ้นเพราะว่าลดระดับลงแล้วนะในส่วนแม่น้ำปิงนะ
ครับ
น้ำที่ไหลเข้านครสวรรค์ก็ปริมาณลดลงเพื่อนบ้านอยู่นครสวรรค์แห้งแล้ว
แห้งแล้วนะ
บางจุดแห้งแล้วนะคะ
นครสวรรค์นี่ก็เป็นจุดสำคัญนะ
โอ้ผมว่าตอนหนักๆนี่คือ
หนักนี่หนักเลยล่ะ
พี่ตู้เติมน้ำอะตู้ใหญ่ๆอะเหมือนตู้เย็นอะลอยหายเลยอะ
อืม ใช่
<laughs> จริงนะคะ
จริงเออ
นี่เพื่อนเขารายงานให้ฟังทางทางแฟนเพจเนี่ยทางหน้าหน้าแฟนเพจก็มีรายงานอีกว่าในส่วนของแม่น้ำน่านที่ชุมแสงนะคะนครสวรรค์น้ำไม่สูงมากปัจจุบันปริมาณน้ำที่ไหลอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะก็ใช้เวลาหนึ่งวันระดับน้ำก็จะ ใช้เวลาหนึ่งวันนะคะระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นทั้งนี้จุดหลักที่เป็นปัญหาตอนนี้คือแม่น้ำน่านนะคะเนื่องจากพื้นที่ของอำเภอชุมแสงเนี่ยยังมีปริมาณฝนตกมากนะคะแล้วเขาก็รายงานบอกว่าในอำเภอเมืองนครสวรรค์เนี่ยซึ่งเป็นจุดรวมของแม่น้ำสี่สายปิงวังยมน่านมีปริมาณน้ำไหล สองพันหกร้อยแปดสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยจะขึ้นถึงจุดสูงสุดในอีกวันสองวันข้างหน้าอย่างไรก็ตามจะไม่เกิน สองพันแปดร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเขาก็ยืนยันว่าเป็นระดับที่ยังไม่ล้นตลิ่งนะเนื่องจากปริมาณสูงสุดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ก็อาจมีบางพื้นที่ของแม่น้ำเจ้าพระยานะที่มีระดับตลิ่งต่ำ อาจจะได้รับผลบ้างนะคะขณะนี้ได้มีการปรับลดการระบายน้ำเข้าสู่คลองชัยนาทป่าสักทางฝั่งตะวันออกแล้วเนื่องจากตอนท้ายน้ำมีปริมาณน้ำมากและไม่สามารถระบายน้ำได้แต่ต้องประสบปัญหาเนื่องจากมีน้ำจากเขื่อนป่าสักที่ระบายลงมาเพิ่มดังนั้นกอนช.ก็มอบหมายให้กรมชลพิจารณาปรับลดการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักลงโดยจะมีการบริหารจัดการเขื่อนป่าสักในการช่วยกักน้ำเอาไว้นะคะและกรมชลประทานก็จะตัดยอดน้ำก่อนไหลเข้าสู่จังหวัดลพบุรีให้เข้าไปยังคลองระพีพัฒน์เพื่อช่วยดึงน้ำระบายออกไปด้วยนะคะเขาบอกว่าส่วนพื้นที่ที่เป็นกลาง กลางใจเมือง เมืองหลวงและปริมณฑลหลายคนถามว่าจะท่วมไหม
กรุงเทพว่างั้นเถอะอืม
เนี่ยนะคะอืม สำหรับในพื้นที่ปทุมธานีนนทบุรีรวมถึงกรุงเทพประชาชนที่เกิดความวิตกกังวลถึงผลกระทบของปริมาณน้ำที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจากการติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ปัจจุบันนะคะณสถานี สี่สิบสาม อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทที่เป็นบริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยาปัจจุบันก็มีน้ำไหลผ่านเพิ่มขึ้นอัตรา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งกอนช.ก็ประสานกรมชลในการควบคุมปริมาณน้ำไม่ให้เกิน สองพันแปดร้อย นะโดยอีกประมาณหนึ่งวันน้ำจะไหลเข้าสู่บางบานบางไทรก่อนเข้ากรุงเทพปริมาณน้ำที่บางบานบางไทรขณะนี้อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งไม่มากนักโดยจะไม่ให้เกิน สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะขณะที่รองอธิบดีกรมชลประทานคุณทวีศักดิ์ธนเดโชพลก็บอกว่าประชาชนห่วงว่ามันจะทะลักเข้ามาท่วมกรุงเทพปริมณฑลเหมือนปี
อืม
ห้าสี่ ไหมคือสยองขวัญมากหลายคนยังจำได้
ครับ อืม
กรมชลบอกว่าควบคุมปริมาณน้ำให้ไหลผ่านลงสู่พื้นที่ด้านท้ายเขื่อนในอัตรา สองพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและน้ำที่ไหลดังกล่าวเนี่ยก็จะลงมาที่บางไทรซึ่งจุดนี้สามารถควบคุมให้ไหลอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะแต่ปัจจุบันมีการไหลเพียง สองพันสามร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย เท่านั้นก็คิดว่าสามารถตัดน้ำเข้าทุ่งหรือพื้นที่รองรับได้อีกก็ขอฝากแจ้งเตือนประชาชนว่าในส่วนของไข่แดงอย่างกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะหรือกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์เหมือนปี ห้าสี่ เพราะปีนั้นไทยเจอพายุ สี่ห้า ลูก
อืม
แต่ปีนี้เป็นเพียงความหย่อมความกดอากาศเท่านั้นเองแต่อย่างไรก็ดีก็ขอให้ท่านฟังประกาศจากผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ของท่านเป็นระยะระยะอันนี้ก็คือเป็น ดับข่าวลือกรมชลแล้วก็ทางด้านของสทนชเนี่ยออกมายืนยันว่า ไม่เหมือนปี ห้าสี่ สี่เขื่อนหลักเอาอยู่พอฟังคำนี้ขนลุก <laughs> ฟังคำนี้ขนลุกเลยเฮ้ยรอบที่แล้วก็เอาอยู่นะเว้ย ใช่ไหมฮะ
ก็แกบอกเอาอยู่อ่ะ <laughs> ตัวนายกพูดเองเลยอ่ะเออ
<laughs> กลัวมากเลย พอฟังคำนี้อีกเอาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> แล้วเขาไปตั้งกองบัญชาการอยู่ที่โน่นไอ้ไอ้ อ่าดอนเมืองไง
อะไร นั่นเหรอฮะ
แล้วก็บอกว่ามันไม่มีปัญหาฮะ
ดอนเมืองน้ำท่วมพี่จำได้ไหมตอนนั้นน่ะดอนเมืองน้ำท่วม
น้ำท่วมไงก็ผมเอารถไปจอดข้างล่างคุณประชาพรหมนอกเป็นผู้บัญชาการ
แล้ว เออเออเออ
ผมก็โทรหาคุณประชาว่าพี่ประชา
เออ
อย่าโกหกนะท่วมไม่ท่วม
ท่วมไป
<laughs> ใช่ไหม
แล้วเขาโกหกพี่ไหมคะ
แกถามไม่พี่โกหกแกถามจอดอยู่ตรงไหน
เออจอดอยู่ตรงไหน
ก็บอกดอนเมืองก็บอกว่ารัฐบาลบอกปลอดภัยไปดอนเมือง
อ๋อมีดอนเมืองปลอดภัยเออ
เออผมก็ไปจอดแล้วชั้นไหนชั้นหนึ่ง
เออ ชั้นหนึ่ง
มึงรีบมาเอารถไปเลย
จริงเหรอ
<laughs> เลย
ขนาดตอนนั้นคุณประชายังบอกเลยว่าให้เอารถขึ้นออกเหรอ
คุณประชาบอกผมเลยแต่ในตอนนั้นเนี่ยนะเขาเรียกเหมือนเอาอยู่กันอยู่เรื่อย
อ๋อเหรอฮะ เออเออ
แล้วก็คิดว่าโอเค ก็กองทัพอากาศน้ำท่วมไอ้ตึกห้าแฉก
ใช่พี่
เขาเอารถไปจอดตรงนั้นอะ
เราเป็นข่าวไปทั่วโลกตอนนั้นเครื่องบินเราอะน้ำอยู่ <chuckles> อยู่ที่ล้อจม
เครื่องบินใช่ นิดเดียวเอง
ล้อจมอยู่ตอนนั้น
ใช่
เออ จำได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ของดอน
เออ
กลายเป็นท่วมแต่หนองไม่ท่วมก็คือหนองงูเห่า
เออ ดอนกลายเป็นท่วมเออ อ๋อ หนองงูเห่า
ก็คือสุวรรณภูมิเพราะอะไรมันมีพ่อค้าที่ดินนะสนิทกับนายกปูด้วย
อา เออ
พวกนายกปูด้วย
อ๋อ เหรอคะ?
ไปซื้อกันอยู่ที่นั่นแล้วคุณทักษิณเนี่ย
เออ
และนายกปูเตรียมจะทำเป็นเขาเรียกไหมไอ้ พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษขึ้นมา
อือ ๆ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 
เพราะฉะนั้นไปซื้อที่ดินกันเต็มหมด
เออ
เขาก็เลยกันเส้นทางน้ำเปลี่ยนทิศทางไง
ผันออก อ๋อ ผันไปได้ที่อื่น <chuckles>
ครั้งนั้นเนี่ยใช่มันไม่ลงไปแถวปากน้ำเลย
โอ้โฮ
ใช่ไหมทั้งทั้งที่ในระบบมันต้องไปทางนั้นด้วยแต่ปรากฏว่าแถวนั้นไม่มี
อืม เออๆ แห้งเลยนะ
แห้งเลย
หนองแห้งแต่ดอนท่วม <chuckles>
แต่ดอนเจ๊งเลย รถรถของฐานอากาศที่ไปจอดที่
เออ
ตึกห้าแฉกเนี่ยนะดาว
เออ ๆ
ห้าดาวเนี่ยมีปัญหาหมดท่วม
โอ้โฮ เฮ้ย บ้านเรานี่ก็สุด ๆ นะ ขนาดแผนบริหารจัดการยังมีการเมืองเข้าไปแทรกเนาะ
คือคือทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับเกี่ยวกับผลประโยชน์
ผลประโยชน์
ที่ซ่อนเร้นถ้ามันไม่เป็นไปตามทิศทางที่มันควรเป็น
อืมๆ
เพราะมันเป็นทิศทางที่ชัดเจนเนี่ยสมมุติว่าถ้าน้ำปล่อยน้ำมาเนี่ย เจ้าพระยาเนี่ยอันแรกเลยบางบานต้องโดนก่อนแล้ว
ต้องโดนก่อนอืม
เพราะบางบานนี่มันอย่างที่ผมบอกอะขับรถเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามัน มันไม่ต่างจาก สูงกว่าแม่น้ำเจ้าพระยานิดเดียว
อือ ๆ ๆ
เพราะงั้นบางบานมันจะรับก่อนเลยแล้วนายกก็รู้ถึงมีคำพูดไงรู้สึกนายกจะไปบางบานด้วยแหละต้องไปดูนี่ไอ้ตรงจุดเนี้ยที่บอกว่าให้ปลูกบ้านสองชั้นนั่นแหละ
อืม อือ ๆๆ เออ พรุ่งนี้บอกจะไปนนท์พี่
เพิ่งไปนนท์ก่อนเพราะนนท์ตรงนั้นเนี่ยมัน
ก็หนัก เออ
เขาเคยจัดการได้เรียบร้อยนะแถบโดยเฉพาะปากเกร็ดเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาจะเห็นเลยนะ
อืม
ว่าคนที่อยู่นอกเขื่อนกันชนที่เขาตั้งด่วนนะ
อือๆ
แล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาพร้อมที่จะดูแล
อือๆ
คือต้องบอกว่าผู้บริหารในปากเกร็ดเนี่ย
ค่ะ
นะฮะโคตรเก่งเลยนะ
เออๆ อืม
ไอ้เจ้าเก่งเนี่ยก็คือคุณเก่งที่เป็นสสของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สู้ไอ้เจ้านี่ไม่ได้
อืม ๆ
เออเก่งเป็นสสมีทุกอย่างแต่ไม่สามารถคุมดอนเมืองได้ท่วมหมด
อือๆอืม
แต่ตรงนั้นอยู่ติดเจ้าพระยาปรากฏว่าถนนยังขับรถได้คนในนั้นเนี่ยน้ำสูงกว่าที่เขาอีก
อื
แต่ทุกคนปลอดภัยได้หมดเลย
ม อืม ๆ เออ
แล้วเขาทำไงไหมเขาลงทุนถึงขนาดว่า
ทำไง?
ประชาชนทุกคนช่วยกันดูแล
ค่ะ
ใครไม่มีไอ้ไอ้ไอ้
อะไร
ทรายเซยมาเอาไปเลย
กระสอบทรายตอนนั้นกระสอบทรายขายดีมาก
ไปช่วยกันเลย ใช่ที่นั่นแจกเลยชาวบ้านมาเอาไปนั่นเลยคือผมถึงบอกผู้บริหารนี่คือตัวสำคัญ
โอ้โฮ อืม ๆ
เขาสามารถ control จนกระทั่งเป็นประวัติศาสตร์เลยนะว่าเฮ้ยทำไมคุณทำได้ยังไง
ค่ะ อื
อืม
ม ๆ นะ เอาล่ะ นี่ส่วนหนึ่งทางด้านสทนช.เดี๋ยวให้ไปฟังอีกเสียงหนึ่ง
เออดีเลย
วันนี้ทางด้านของคนเขาข่าวเข้าไปสัมภาษณ์ร้อยรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติของม.รังสิตเดี๋ยวชื่นชมนิดนึงนะม.
เออ ว่า
รังสิตเนี่ยทุกครั้งที่เกิด ประเด็นที่เป็นวิกฤตของโลกยุคใหม่เขาจะมีศูนย์ในการทำงานที่รองรับได้ทันที
ถูก ทันทีเลย
นะ
แล้วก็ ล่าสุดนี่ที่ผ่านมานะ
อืม
รังสิตก็กลายเป็นที่ที่ได้ได้วัคซีนโดสไปช่วยเหลือชาวบ้านเยอะที่สุด
อืมอืมนะคะ
เยอะกว่าธรรมศาสตร์
นะคะเอาละไปฟังรองศาสตราจารย์ดรเสรีพูดถึงเรื่องของเนี่ย พายุรอบรอบใหม่ที่กำลังจะเข้ามา
อ่า
เออกลัวเหมือนกันนะแปด เก้าตุลาคมนี้
อืม
มันจะมาซ้ำเติมเราแค่ไหนไปฟังกันค่ะ
ถ้าเทียบกับปีห้าสี่เนี่ยนะครับ ฝนในภาคเหนือยังน้อยกว่าปีห้าสี่อยู่
อะฮะ
นะครับฝนในภาคเหนือนะเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่น่าสังเกตว่า
ครับ ครับ
ปีห้าสี่เนี่ยฝนตกหนักและน้ำเต็มเขื่อนเป็นผู้เขื่อนสิริกิติ์นะ
อืม
ปีนี้ฝนตกไม่มากปริมาตรเขื่อนเหลือมากนะครับ
ครับ
แต่ว่าฝนมาตกภาคกลางเนี่ยนะครับภาคกลางที่ที่เราอยู่กันเนี่ยนะ
ครับ
ตกหนักพอๆกับปีห้าสี่ละนะฝนในภาคกลางนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือพฤติกรรมน้ำท่วมจะต่างกันเลยถ้าเกิดน้ำท่วมนะครับ
อา ครับ
เพราะว่าครับผมคือคือหมายถึงว่าถ้าน้ำท่วมใหญ่ปีนี้จะเกิดก็เกิดจากฝนที่ตกในพื้นที่ภาคกลางนี่แหละเพราะฝนตกหนักนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
มันจะไม่มีน้ำเหนือที่จะเป็นแรงผลักมันทำให้หนักแบบสึนามิอ่ะจะไม่มีเหตุการณ์แบบสึนามิ
อืม ครับครับครับ ครับ
แต่ว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบน้ำท่วมแล้วก็ไหลเอ่อช้าๆแต่อยู่กับเรานานเพราะว่าระบบระบายน้ำเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าเราสร้างบ้านเรือนกันเป็นยังไงนะครับ
อืม ครับ
นี่เป็นประเด็นสำคัญครับผม
อืม อาจารย์ครับ สรุปได้ว่า สถานการณ์ของปีนี้เนี่ยไม่น่าที่จะไปเป็นแบบปี ห้าสี่ เนื่องจากว่าฝนตกทางภาคเหนือตอนบนเนี่ยมีน้อยกว่าปี ห้าสี่
ครับ
ใช่ไหมครับ
ถูกครับถูกต้องครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมเรียน
<coughs> แต่จะเกิด ครับ
เราก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าพฤติกรรม
อืม
ที่เป็นในปีนี้มันไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะคาดเดาว่าพายุที่จะเข้ามาจากนี้ต่อไปเนี่ยหนึ่งลูกสองลูกสามลูกเลยครับ
ครับ ครับ
เราก็ไม่รู้นะแล้วจะนำฝนมาตกในภาคกลางเนี่ยตกเท่าไหร่
ครับ
ให้ให้จินตนาการเหมือนกับ เหมือนกับที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูครับ
ครับ ครับ
พอเกิดปั๊บฝนตกมาในนิคมท่วมแบบนั้นเลยเห็นไหมฮะ
อืม อืม
อย่างนั้นอ่ะท่วมอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันจะต่างจากว่าท่วมจากน้ำเหนือหลักนะ
อืม อ๋อ
มันจะท่วมแบบนั้น
คือสาเหตุที่มาของน้ำเนี่ยจะต่างกัน
ใช่ถูกต้องใช่เลยครับครับ
แต่มีโอกาสเกิดน้ำท่วมใหญ่ได้ในพื้นที่แต่ละพื้นที่
ถูกต้องอ่ะทุกที่
อืม
ถามว่าความรุนแรงมีไหม
ครับ
แน่นอนเพราะว่ามันตกคือถ้าท่วมแล้วมันต้องรุนแรงแน่ใช่ไหมอาจจะ
ครับ ครับ
ระดับน้ำอาจจะสูงกว่าปีห้าสี่ก็เป็นไปได้ด้วยถ้ามันตกเยอะ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็แต่ว่าอย่างว่าที่มาต่างกันที่คุณนพรัตน์บอกถูกต้องใช่ครับ
ครับ ครับ อาจารย์บอกว่า พายุเนี่ยยังจะเข้ามาจนถึงเดือนตุลาคม อีกไม่กี่วันเนี่ยจนสิ้นเดือนตุลาคมเนี่ยยังมีพายุอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับสิ้นเดือนนี้ก็จะมีพายุลงทางใต้ละ นะครับ
อ๋อครับ
ก็ต้องติดตามว่ามันจะลงทางใต้เนี่ย อาจจะไม่เข้าหรืออาจจะเข้าอันนี้ไม่สามารถบอกได้นะอย่าลืมว่าเอ่อเอ่อที่ผมเรียนว่าฝนตกหนักในภาคกลางเนี่ยเพราะว่าเราดูจากพายุเตี้ยหมูนะฮะที่เพิ่งผ่านไปเนี่ย
ครับ ครับ
ฝนตกหนักมากนะในภาคกลางประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยมิลลิเมตร
อืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าปริมาณน้ำที่จากฝนตกลูกเนี่ยในภาคกลางเนี่ยก็ประมาณหกร้อยล้านก็คือ ใกล้ๆเคียงกับเขื่อนป่าสัก นั้นอยู่ดีๆเอาเขื่อนป่าสักมาเทลงในพื้นที่นะฮะเหมือนกันฮะให้คิดอย่างนั้นเลย
ครับ
นะครับไม่ได้มาจากนั้นเพราะฉะนั้นสภาพจะเป็นยังไง เราลองจินตนาการดูครับเพราะอยู่ดีเอามาเทอะนะครับ
ครับ
ครับมันก็เหมือนกับว่าอยู่ดีปั๊บน้ำท่วมปุ๊บเลยนะแล้วก็ค่อยๆลง
อืม
แล้วจะลงยากมากเพราะว่ามันท่วมแบบพูดง่ายบนบกนะแล้วเราก็รู้ว่าอุปสรรคการระบายน้ำกว่าจะลงแม่น้ำเนี่ย มันมีความสำคัญมากเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็มีคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเต็มเลยแล้วมันก็ลงไม่ได้ถูกไหมฮะ
อืม ครับ
นี่คือประเด็นหลักนะครับ
อืม อาจารย์ฮะถ้าคาดการณ์ต่อจากนี้ไปเนี่ยถ้า มรสุมเนี่ยหรือพายุเนี่ยจะพัดลงทางใต้แล้ว
ครับผม
จะหมายถึงกรุงเทพด้วยหรือเปล่าครับ คือกรุงเทพก็ยังอยู่
ครับ
ส่วนใต้ของประเทศไทยอยู่
กรุงเทพ
ส่วนกลางๆอะฮะ
ครับกรุง ครับกรุงเทพนี่มีความเสี่ยงอยู่แล้วครับก็ช่วงตุลานี่แหละกรุงเทพเนี่ยมีความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงในเชิงอย่างที่เรียนข้างต้นว่า
อืม ครับครับ
ฝนตกหนักหนึ่งวัน และก็ท่วมและก็รอรอเราระบายรอสูบ
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีโอกาสสูงแน่นะครับเพราะว่าเราคาดการณ์ว่าฝนจะตกหนักนะครับ
ครับ ครับ อืม
โอ้โห แต่นี่ถ้าเกิดฟังจากทางด้านของรอ เอ่อ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรีเนี่ยท่านก็บอกว่ามันก็ยัง confirm ไม่ได้นะ ว่าจะเหมือนปี ห้าสี่ หรือเปล่า เพราะว่าแม้พฤติกรรมมันต่างกัน
อาจจะมากกว่าก็ได้
เออ แต่ว่า สภาพฝนที่ตกเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเอา เอาเขื่อนป่าสักมาเทอะเทใส่พื้นที่
อ่า
พื้นที่ภาคกลางใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพอพื้นที่ภาคกลางเนี่ย มันไม่ได้ถูกไหลไปโดยสะดวก มันก็อยู่กับเรานาน
ก็
ท่วมนานอะไรเงี้ย
ก็คืออย่างที่บอกว่าน้ำรอระบาย
โอ๊ย
<laughs>
เออ นะ เอาเตรียมรับมือหน่อยอ่า
ก็ ส่วนส่วนผมคิดว่าท่านผู้ชมครับ ผมชอบด็อกเตอร์คนนี้มาก
เออค่ะ
เขาเรียกตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมา
แล้วเขาเนี่ยนะไม่บอกหรอกว่าเห็นไหมฮะความเป็นมืออาชีพนี่เขาจะไม่บอกหรอกว่าไม่เหมือน
อืม ไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่ต้องกลัว
ไม่มีเหตุการณ์แบบปีห้าสี่อย่าพูด
เออเอออย่าพูด
เพราะว่าเรื่องของน้ำเนี่ย อากาศมันไม่มีใครเป็นคนกำหนดได้
ค่ะ
มันเกิดก้อนเมฆเกิดการรวมตัวหรือไม่รวมตัวอะไรมันเป็นทางวิทยาศาสตร์
ใช่
และไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า ใครก็กำหนดไม่ได้
นะคะ
นะฮะแล้วจะตกบนเขื่อนหรือข้างล่างจากเขื่อน
อืม
ไอ้นี่ก็ไม่มีใครกำหนดได้
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้หนึ่งป้องกันตัวก่อนเหมือนกรณีโควิด
อืม ค่ะ ค่ะ
บ้านของท่านเคยท่วมมานะ
อืม
เจอปัญหาเรื่องน้ำทะเลหนุนน้ำ เหนือบ่าลงมันก็จะมีการระบายลงทะเลยังไม่ได้
ค่ะอืม
นะ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีท่วมไหมถ้าเราเคยท่วมป้องกันก่อน
อืม ป้องกันก่อน
นะเราจะเห็นว่าตึกแถวหลายแห่งบางทีเนี่ยถ้าเขาตั้งเขื่อนอยู่ข้างหน้า
อืม
หน้าหน้าห้องแถวเขา
อืม
มันก็ไม่เข้าห้องเขาแต่มันไปเข้าห้องอื่นเนี่ย
อืมๆ คนอื่นแทน อืม
เนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่คุณต้องป้องกันตัวเอง
ต้องป้องกัน
อย่าเชื่อรัฐบาลทั้งหมด เพราะรัฐบาลชอบพูดบวกอย่างเดียว
เอาบวชอย่างเดียวนะ
นะเอ่อแล้วก็ไม่ไม่ใช่เขาผิดนะเขาพูดบวกคือเขาก็
อา
ประเมินไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่
นะคะ
เพราะฉะนั้นเราป้องกันตัวเราก่อน
ใช่ นะคะ วันนี้ทางด้านของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา กระทรวงมหาดไทยเนี่ยรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมหลายจังหวัดขณะนี้ ส่วนพยากรณ์ยืนยันว่ามรสุมที่เข้ามาอาจจะยังมีอีก หนึ่งถึงสอง ลูก ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางนะคะ โดยกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปมรสุมจะลงไปทางภาคใต้ สถานการณ์การเก็บน้ำขณะนี้น้ำในเขื่อนมีไม่มากนัก น้ำที่ตกตกใต้เขื่อนเลยเป็นปัญหานะคะ เพราะตกในบางพื้นที่บางส่วนก็คือลุ่มน้ำเจ้าพระยา ฝนตกจากสุโขทัยไล่ลงมาก็ต้องเร่งระบายให้เร็วที่สุด ซึ่งทุกปีเนี่ยหากตก หากระบายเกินพันคิวบิกเมตรต่อวินาทีก็จะเริ่มส่งผลกระทบต่อพื้นที่นอกริมคันกั้นน้ำ จะเห็นว่ามีหลายจังหวัดที่นอกพนังกั้นน้ำได้รับผลกระทบอาทิอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทพระนครศรีอยุธยาก็เป็นอย่างนี้ทุกปี คุณอนุพงศ์บอกว่าในส่วนอื่นของประเทศจะมีฝนตกบางพื้นที่ เช่นตะวันตะวันออกเฉียงเหนือนะ คือนครราชสีมาชัยภูมิ
อืม ครับ
ถ้าตกหนักจะมีน้ำท่วมไหลหลากนะ ดินโคลนถล่ม
อืม
ซึ่งภาครัฐก็เตรียมรับมือเตรียมความพร้อมในการแจ้งเตือนและเข้าช่วยเหลือประชาชน ตั้งแต่การกินอยู่การสัญจร เรื่องการตัดไฟฟ้าหรือการป้องกันอันตราย สามารถพูดได้ตามที่ฝ่ายน้ำแจ้งมาว่าการท่วมใหญ่เหมือนปี ห้าสี่ จะไม่เกิด <laughs> การท่วมใหญ่เหมือนปี ห้าสี่ จะไม่เกิด แม้พายุจะมีเข้ามาอีก หนึ่งถึงสอง ลูกในขณะนี้
ก็ <laughs> วันนี้มันมีข่าวอยู่แกไม่ค่อยลงพื้นที่เท่าไหร่ <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวอย่างนี้ท่านผู้ชม
อ๋อเหรอเหรอใช่ใช่ใช่เออ อ่า
ผมบอกว่าอย่าฟังรัฐบาล
ทีเดียว
ทั้งหมด
อืม
แต่ต้องฟัง
ต้องฟังอืมแต่อย่าไปเชื่อทั้งหมด
นะฮะเพราะอย่างที่คุณอนุพงศ์บอกว่าเออจะไม่เหมือนปีห้าสี่เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขายังไม่กล้าพูดแบบคุณอนุพงศ์
อืม ไม่กล้าไม่กล้า
แต่คุณอนุพงศ์เนี่ยแก อาจจะตรงอย่างที่แกพูดก็ได้อาจจะไม่เป็นห้าสี่ก็ได้
อ๋อ ค่ะ
หรืออาจจะเป็นก็ได้แต่เอาว่าอย่างนี้ก็ฟังแกแต่สิ่งหนึ่งเรารู้แล้วล่ะเพราะแกรับ
เออ ค่ะ
รับด้วยตัวแกเองว่าแกไม่ได้ลงพื้นที่เท่าไหร่
ค่ะ
ไม่ได้สัมผัสประชาชนเท่าไหร่
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอนุพงศ์ไม่เข้าใจหรอกว่าความทุกข์ยากของประชาชนเนี่ยอย่างที่คุณหมีรายงานคุณอานนท์รายงานหรือผู้สื่อข่าวช่องใดแต่ละพระช่องเขารายงานเนี่ย
อืมอืม อืม ค่ะ
ความทุกข์ของคนที่โดนน้ำท่วมนี่ลำบากมาก
มาก
และไอ้สิ่งเหล่านี้ต้องการการดูแลจากรัฐะเพราะคุณอนุพงศ์เนี่ยช่วยหน่อย
อืม อืม
ขยันหน่อย
อืม
ช่วยคุณเป็นอดีตผบทบและคุณก็ดูแลกับไอ้ไอ้ กระทรวงมหาดไทยเนี่ย
อืมอืม
ปภหน่วยที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการกู้ภัยทั้งหลาย
ค่ะ
ไม่ว่าอุทกภัยวินาศภัยหรืออะไรก็ตาม คุณ อนุพงศ์ต้อง เร่งให้ทำงานอย่างเต็มที่
ค่ะ
อืม
นะคะเอาละเดี๋ยวเราพักกันซะก่อนเลยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาว่าด้วยเรื่องการเมืองจากน้ำท่วมมาการเมืองแล้วนะเพราะวันนี้จะเรียกว่าเป็นการเมืองหรือว่าเป็นน้ำท่วมฮะนายกลงพื้นที่ชัยภูมิเนี่ยมันเป็นประเด็นการเมืองหรือน้ำท่วม
อ่า การเมือง ในการเมืองรู้แล้ว
อันนั้นนะเป็นการเมืองนะ
แต่แต่มันเป็นการเมืองที่ต้องลง
ต้องลง
ไม่ลง ตายเลยนะคุณ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูครับเออ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนายกลงพื้นที่อ้อนชาวชัยภูมิ
ครับ
บอกว่าไม่ทิ้งหรอกเพราะบ้านเกิดแม่นะ
อืม
สสพลึบนะคะมาต้อนรับแต่เจอดีโดนคนตะโกนไล่นะคะขณะเดียวกันมีสัญญาณอื่นๆที่วันนี้พี่ชัดจะมาพูดถึงว่ามันเป็นเอ๊ะนี่มันเริ่มสัญญาณปี่กลองของเลือกตั้งมายังเนี่ย
แน่นอนละ
โอ้โหเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
อืม
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ